หนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับ เออ เออเออคือแบบไม่ต้องบอกชื่อช่องแล้วเพราะว่าแบบ
คือเราว่าอยู่บนอากาศข้ามข้ามหน่อย
คือ เออ เออเนี่ย เนี่ยเนี่ยคือน้องผมอ่ะ
ว้าย ว้ายเกิดปัญหาแล้วเรื่องใหญ่
นี่คือน้องผมนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนนี้คนเนี้ย
คือ
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ย
ว่า คือมีซอมบี้บุกบ้านเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะ
เออทุกคนนะคือทุกคนอยากให้ผมถ่ายคลิปเกมอีกไหมฮะ
เอา ทิ้งเลยไหม
ทุกคนอยากให้ผมถ่ายคลิปเกมอีกไหม
แกแม่
ถ้าอยากถ้าอยากให้ถ่าย
เล็กใจอะ
คือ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 ก็ได้อยากให้คือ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 
เรื่องน่ากลัววิ่งหนีว่ากี้ว่ากี้มีด้วย
แล้วแล้วคือคือถ้าเกิดว่าอยากให้ถ่ายอีกนะคือทุกคนอ่ะคือต้องกดหนึ่งแต่แต่ถ้าคนไม่อยากไม่ไม่อยากให้ผมถ่ายแล้วอ่ะ
ให้ดาด้วย ด้วยด้วยเลดาด้วย ให้ดาเลดาด้วย
มันกล้องหลังกล้องหลัง
วันหลัง
อ่านี่นี่นี่
นี่ เลก้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยน้องผมเนี่ยมันอยากออกกล้องเนี่ย
แต่ทาง ว้ายมันมาแล้วอ่ะจามิก
เนี่ยมันอยากออกกล้องเนี่ย
กับวักกี้วักกี้กับแมว
อะไรเนี่ย
แมวอื่นอ่านน่ะ
มันโมอีกแล้วมันโมอีกแล้ว ทางนู้นมีอะไรวะ
ยังซอมบี้กับ
มัน อะไร
ไดเลเทสวีโบ
มันไม่มีอะไรเว้ยตรงนั้นอ่ะ
แต่ตอนนี้เรากำลังตายอยู่นะ แต่มันมาโผล่มาแล้วล่ะ วิ่งหนี
เนี่ยไปไป มันบอกให้วิ่งเออก็วิ่ง
และตอนนี้ครับมันมืดแล้วก็ก็เราก็ไปสร้างบ้านเป็นค้ากันต่อ
ไปไป มาด้วยเดี๋ยวทุกคนคือคือทุกคน
แต่ทุกคนนี่บ้านของเรานะ
ได้ได้ได้
มาสร้างนี่มัน
ได้ นี่คือคือคือเราของคุยของคุยกับคนดูก่อนคุยกับคนดูก่อน
เรา นอนก่อนนะ และก็
อ่ะ no no no
เรา ว่า
อ่ะดูนะทุกคนนะคือทุกคนอยากให้ผมถ่ายคลิปเกมอีกไหมคือคือถ้าทุกคนอยากให้ผมถ่ายอีกนะทุกคนอ่ะคือคือกดหนึ่งแต่ถ้าไม่อยากเพื่อให้ผมถ่ายแล้วนะก็ให้กดสอง
คน นี่ กดหนึ่ง ก่อน พี่เจ๊ก่อนเลย
คือ คือทุกคนอ่ะอยากให้ผมถ่ายคลิปเกมไหมอ่ะเพราะแบบเพราะคือไอไอคลิปหลุดของผมเนี่ยที่จริงนะมันไม่ใช่ภาพผมแต่มันภาพพี่ผม
ภาพที่ผมเราไปยังซื้อหน่อย
และแล้วก็แล้วก็คือทุกคนรู้ไหมฮะในคลิปเกมไมน์คราฟเนี่ยและที่ผมถ่ายเนี่ยมันคือคลิปของเนี่ย
วิ่งต่อ
เนี่ยไอไอ
ตอนนี้ได้ได้เลยว่า
ไอที่เล่นกับเพื่อนเนี่ยไอนี่แหละเล่นกับไอนี่แหละเล่นกับไอนี่แหละ
อากาศชุดอาแล้วนะ
เล่นกับไอนี่แหละ
ที่
เล่นกับไอนี่แหละ
แถมมีผีสโกะด้วย
พี่จะ
ยังผี
โกอะไรเนี่ยโกอะไร
ทัน ผี ผีทันจิโร่ ผีหมูป่าผีสัผี
มาทุกคนเนี่ย
ผีดอกไม้ผีมิกกี้เมาส์
เนี่ย คือผมจะไม่โกรธหน้านะฮะ
แต่มันจะวิ่งหนีเราเรานะเราจะวิ่งหนีมันแต่แต่อันนี้เต็ม
เนี่ยเมื่อกี้คือหน้าเมื่อกี้คือหน้าของผมนะเมื่อกี้
ทั้งหมดเลยนะ คือนะของ และ
มันจะมันชอบมันชอบออกกล้องจังวะ
เล็กกี้ กี้น่ะเป็นหน้าของฉันนะแต่ในบางครั้งน่ะ
หมัดนี่สัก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 หมัดนี่
อันนี้ มันนี่ เนี่ย แต่เราจะมาใกล้ๆมันไม่ได้นะ
สักหมัดดิสัก
มันกินเรา แล้วก็ตายแล้วก็เกิดใหม่ได้ด้วย แต่เราต้องวิ่งหนีมัน
อ่ะทุกคน คือทุกคนอ่ะคุณแม่ในคลิปที่ผมถ่ายมาครับในที่ผมได้กับเพื่อนนะคือเพื่อนผมเนี่ยก็คือไอ้นู่นนี่แหละ
เราจะกลายเป็นผีแล้ว
เด็กนู่นนี่แหละ เด็กนู่น มาทำไม อะไร อะไรของมันวะ ไม่ถ่ายมากเลยไงไม่ถ่าย
เออ
ตัวทุกคน
ท้ายเร็วเลย
ทุกคนทุกคน
ปิดแล้ว
คือคือ
แล้วก็
คือผมจะคือผมจะถ่ายคลิปแบบแนวปั่นๆมากกว่านะฮะนอกนอกจากนอกจากจริงจัง
ตาย แนวปั่นปั่นแต่มัน จะมีดอกไม้อยู่นะ
แต่ก็คือใน Minecraft เนี่ยนะคือน้องผมมามันจะชอบเล่น Minecraft แล้วก็ตามหาดอกไม้ โดยที่มันทำตามหาโคตรง่ายเลยเนี่ยเนี่ยเช่น
นี่
Minecraft นะมันมีดอกไม้อย่างหนึ่งนะเช่นดอกไม้นี้ เชิญได้ได้โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์หน่อย เนี่ยฮะดอกไม้เนี้ยมันก็มีใน Minecraft นะ มันก็มีใน Minecraft ถอดอะไรวะ
และดอกไม้แบบนี้ด้วยที่มีแบบแบบไม่ครับ
เนี่ยแต่ว่าคือส่วน Minecraft นะ
แบบนี้ด้วย
เออไอเนี้ยไอเนี้ยมันก็มีนะแบบคล้ายๆถ้าลง mod อะนะมันมีมันมีถ้าลง mod
ใช่ แต่เราจะดูสวยภาคหนึ่งนะ
การลงลง mod อะมันมีทุกอย่างเลยฮะ
ใช่
คือแบบคือไอเนี้ยมันเป็นคลิปแรกเลยเลยนะที่ผมแบบพา
แบบนี้ด้วย
พาทัวร์หมู่ว่าที่ที่ผมพาพาตัวพาทัวร์หมู่บ้านเนี่ยเนี่ยมันคือแบบ
แบบนี้ด้วย แบบนี้ด้วย
เออคลิปแรกเลยนะฮะนะที่ว่า
แบบนี้ด้วยนะคะ
เออดอกไม้ดอกไม้เออเนี่ยเนี่ยดูทุกคนเนี่ยมันคลิปแรกนั่นเนี่ยที่ผมพาทัวร์หมู่บ้านของผมเนี่ย เนี่ยอันนี้หมู่บ้านของผมนะ
คือผมก็ พาหมู่บ้านของผมด้วย แต่หมู่บ้านแยกย้ายกันแล้วก็ต่อไปสอดซิงกันแล้วก็เข้าประตูไปสอดซิงนะ
เนี่ย หมู่บ้านเนี่ย เนี่ย เนี่ยฮะ แล้วก็
และไม่รู้เลย
เนี่ย
ว่า
เนี่ยของน้องผม
อันนี้คือนอนผมนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ยืนให้ดู
เนี่ยเนี่ยมันยืนให้ด้วยมันมันยืนได้ด้วย
ตบมือป้าป้าป้าให้ด้วยค่ะ
ตบตบมือได้
และและก็เดินเดินเดินอึดอัด
เดินเดิน เฮ้ยทุกคนเป็นไงแล้วคือแล้วผมมันโง่ไหม นั่งโง่ไหมทุกคน
คือโคตรสวยเลยพี่ และแกล้งค่ะ
อ่ะ ทุกคนอ่ะ
และก็เต้นอึดอัดอึดอัด และผมก็เต้นอึดอัดอึดอัดได้ด้วยนะ
อ่ะ
เดี๋ยวผมจะเต้นอึดอัดให้เหมือนแมวให้ด้วยนะ
แล้วก็ก็คือ เอางั้นเรางั้นเรางั้นไปแล้วทุกคน